เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้ เราจะพาคุณไปสำรวจคดีสุดสะเทือนใจของเดนิส ฮูเบอร์ สาววัย ยี่สิบสาม ปี ที่ออกไปสนุกกับค่ำคืนที่ธรรมดาธรรมดากับเพื่อนๆ แต่กลับกลายเป็นฝันร้ายที่เปลี่ยนชีวิตของเธอและครอบครัวไปตลอดกาล เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยปริศนา การสูญเสีย และการค้นหาความจริงที่ทำให้ทุกคนในออเรนจ์เคาน์ตี้นั้นต้องสั่นสะเทือน และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีรายละเอียดที่เกี่ยวกับเหตุการณ์รุนแรงและน่าสลดใจ อาจไม่เหมาะสำหรับทุกๆคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ในขณะที่เราสนุกกับการออกไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนๆ น้อยคนนักที่จะคิดถึงผลลัพธ์ที่ไม่ดี การออกไปดื่มในยามค่ำคืนนั้นย่อมมีความเสี่ยงอยู่บ้าง แต่ถ้าค่ำคืนหนึ่งกลายเป็นคืนสุดท้ายของคุณล่ะ น่าเศร้าที่เรื่องนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเดนิส ฮูเบอร์ เมื่อเธอออกไปเที่ยวกลางคืนและไม่กลับบ้าน เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เธอหายตัวไป และใครเป็นคนผิด วันนี้ เราจะมาดูคดีของเดนิส ฮูเบอร์ หยิบครีมกันแดดและรองเท้าแตะคู่โปรดมาเลย วันนี้ เราจะไปชายฝั่งตะวันออกของแคลิฟอร์เนีย ซูมเข้าไปที่ออเรนจ์เคาน์ตี้ ชื่อนี้ไม่ได้หลอกลวง มันเต็มไปด้วยรีสอร์ทชายหาดที่มีแดดสวยงาม มีสวนสนุกดังๆ อย่างดิสนีย์แลนด์ อนาไฮม์ และนอร์ทเบอร์รี่ฟาร์ม ทำให้ออเรนจ์เคาน์ตี้เป็นที่ท่องเที่ยวยอดนิยม อากาศดีๆ มีท่าเรือมากมายที่มองเห็นเมืองแผ่ออกไป วันนี้เราจะไปที่นิวพอร์ตบีช และที่นี่เราจะได้พบกับเดนิส ฮูเบอร์ วัย ยี่สิบสาม ปี ซึ่งเธอยังถือว่าเป็นวัยรุ่น เธอและน้องชายเจฟยังอยู่กับพ่อแม่เดนิสและไอออนฮูเบอร์ ต้องขอโทษล่วงหน้าด้วย ถ้าชื่อเดนิสกับเดนิสจะสับสน คุณผู้ชมแยกชื่อกันดีๆนะครับ เดนิสเกิดวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เธอเติบโตมาด้วยความรักจากพ่อแม่ ครอบครัวมีชีวิตที่สนุกสนานในเมืองชายหาดที่มีชีวิตชีวา สภาพแวดล้อมนี้เหมาะกับเดนิสมาก ตอนเด็กๆ เธอเป็นคนร่าเริง สดใส รักสนุก และเป็นคนที่ทุกคนอยากจะอยู่ด้วย การ support จากพ่อและแม่ทำให้เธอเรียนเก่ง เป็นที่รัก ได้เกรดดี และเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย เออร์ไวน์ สาขาสังคมศาสตร์ เดนิสเป็นคนเปิดเผยและก็หน้าตาดี จึงดึงดูดความสนใจของคนรอบข้างได้ง่ายๆ เธอมีแฟนหลายคนในวัยเด็ก แต่ไม่มีใครอยู่ยาว เธอชอบไปงานปาร์ตี้และอีเวนต์ เป็นแฟนตัวยงของทีมบาสเกตบอลซาคราเมนโตคิง และมักไปดูเกมบาสที่นั่นอยู่เสมอ อีกงานอดิเรกของเธอคือการสนับสนุนวงดนตรีที่ชอบ และในวันที่ สอง มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เดนิสวางแผนไปดูมอริสซี่ นักร้องเดี่ยวจากอังกฤษที่จัดการแสดงในอิงเกิลวูด เดนิสชอบเพลง Alternative Rock ที่มาจากอังกฤษ เธอเลยตื่นเต้นมากที่จะได้ดูมอริสซี่แสดงสด ไม่กี่เดือนก่อนหน้านั้น เธอเพิ่งจะเริ่มคบหากับแฟนใหม่ที่ชื่อว่าสตีเวน แม้ว่าทั้งคู่จะวางแผนไปด้วยกัน แต่สตีเวนก็ได้ติดธุระกระทันหัน เขาเลยขอให้เธอไปกับร็อบคาวเวิร์ด เพื่อนร่วมงานจากร้านสปาเกตตี้แฟคทอรี่ที่ทั้งสามคนนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดี ร็อบเสนอจะขับรถไป แต่เดนิสยืนยันให้ใช้รถของเธอ ในวันนั้นตอนประมาณหนึ่งทุ่มครึ่ง เดนิสสวมเดรสสั้นสีดำ ถุงน่องและส้นสูง เธอไปรับร็อบที่บ้าน ระหว่างทางไปคอนเสิร์ต ทั้งคู่แวะร้านเหล้า ซื้อวอดก้ากับน้ำส้ม ผสมเป็นค็อกเทลที่เรียกว่าสกรูไดเวอร์ พวกเขามาถึงฟอรัมคลับในอิงเกิลวูดตอนสองทุ่ม นั่งในรถของเดนิส ดื่มค็อกเทลกันสักพัก แล้วเข้าไปสนุกกับคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเป็นพิเศษ ดื่มกันอีกนิดหน่อย สนุกกันเต็มที่ และจบงานตอนประมาณห้าทุ่มครึ่ง แต่ทั้งคู่ยังไม่อยากจบในคืนนั้น เดนิสขับรถพาไปบาร์ที่ลองไอซ์แลนด์ ดื่มเบียร์กันอีก สองสาม แก้ว ก่อนออกจากบาร์ตอนตีหนึ่งครึ่ง เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องทำงาน พวกเขาตัดสินใจเลิก และถึงบ้านร็อบตอนตีสอง เดนิสกล่าวลาเพื่อนและขับรถกลับบ้าน แต่น่าเศร้าที่ร็อบไม่รู้เลยว่า นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาเห็นเดนิสมีชีวิตอยู่ ในวันที่ สาม มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เช้าวันนั้น เดนิสและไอออน พ่อและแม่ของเธอ ตื่นมาเหมือนกับวันทำงานปกติ พวกเขาคิดว่าเดนิสนอนอยู่ในห้องเลยไม่ได้ไปเช็คอะไร แต่เริ่มสงสัยเมื่อเธอไม่ตื่นไปทำงาน เมื่อไปดูในห้อง เตียงยังคงเดิมเหมือนคืนก่อนหน้านั้น เดนิสเป็นผู้ใหญ่วัย ยี่สิบสาม ปี มีอิสระในการไปไหนมาไหน แต่เธอเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เธอมีงานสองงาน และไม่เคยที่จะไม่กลับบ้าน เมื่อเธอรู้ว่าต้องทำงานในวันถัดไป พ่อแม่ไปทำงานตามปกติ คิดว่าจะเจอเดนิสตอนบ่าย แต่เมื่อกลับมาก็ยังไม่เจอเธอ ความกังวลเริ่มเพิ่มขึ้น พวกเขาโทรหาที่ทำงานเพื่อนสนิทและตำรวจท้องถิ่น แต่ก็ไม่พบอะไรเลย เลยตัดสินใจแจ้งความว่าเธอหายตัวไป ทั้งคู่โทรหาแทมมี่บราวน์เพื่อนสนิทของเดนิส แต่ก็ไม่มีวี่แวว แทมมี่โทรหาเพื่อนร่วมวงและร็อบ ซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่เห็นเดนิส เพื่อหาเบาะแส ขณะขับรถไปบ้านฮูเบอร์ แทมมี่เจอรถของเดนิสจอดข้างทางหลวงโคโรนาเดลมาใกล้บ้านในนิวพอร์ตบีช แต่ทำไมรถถึงอยู่ตรงนี้ เธอโทรหาพ่อแม่ของเดนิส รอให้พวกเขามาถึง ก่อนที่จะตรวจสอบรถ เพราะว่ากลัวเกินไปที่จะดูคนเดียว รถคันนั้น ล้อหลังมีลักษณะแบน ไฟฉุกเฉินกระพริบอยู่ สภาพดูผิดปกติ ไม่มีอะไรในรถ และไม่มีวี่แววของเดนิส กุญแจรถก็หายไป ดูเหมือนเดนิสอาจจะออกไปขอความช่วยเหลือ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นั้น โทรศัพท์มือถือยังไม่แพร่หลาย แต่รถของเดนิสอยู่ใกล้กับตู้โทรศัพท์ โมเตล และทางที่ใช้เดินทางเข้าเมือง การค้นหาเดนิสเริ่มขึ้นเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นในวันถัดมา เป็นความพยายามทั้งเคาน์ตี้ ตำรวจ ครอบครัว เพื่อน และประชาชนช่วยกันติดโปสเตอร์ทั่วทั้งเมือง มีการออกอากาศทางทีวีและป้ายโฆษณา แต่ทุกอย่างไม่นำไปสู่เบาะแสใหม่อะไรเลย สุนัขตำรวจได้กลิ่นจากรถ แต่กลิ่นนั้นก็ได้หายไปหลังจากห่างจากรถออกมา ยี่สิบห้า เมตร รถที่ถูกทิ้งไว้ไม่ให้ข้อมูลอะไรเลย จากวันกลายเป็นอาทิตย์ จากอาทิตย์กลายเป็นเดือน และจากเดือนกลายเป็นปี เดนิสและไอออนเสียใจกับการหายตัวไปของลูกสาว สิ่งที่ยากที่สุดคือ พวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเดนิส เรื่องราวของสาวน้อยข้างบ้านที่หายไปในตอนกลางคืนนี้สะเทือนใจคนในออเรนจ์เคาน์ตี้ คดีของเดนิส ฮูเบอร์ กลายเป็นคดีที่ค้างคาและหาสาเหตุที่จะปิดคดีไม่ได้ เมื่อครบสามปี เดนิสและไอออนสงสัยว่าพวกเขาจะมีวันที่จะได้รู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องของลูกสาวหรือไม่ จนกระทั่งวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ มีเหตุการณ์ที่ดูเหมือนบังเอิญ ซึ่งทำให้คดีนี้ถูกเปิดเผย อีเลนคอร์ตและคู่หูแจ็ค ไปที่บ้านของชายคนหนึ่งในเมืองเดวี รัฐแอริโซนา เพื่อซื้อสี พวกเขาเคยเจอชายคนนี้ที่ตลาด เขาชื่อจอห์น ฟามาลาโร จอห์นเกิดในลองไอซ์แลนด์ นิวยอร์ก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครอบครัวย้ายไปออเรนจ์เคาน์ตี้ตอนเขายังเด็ก เขาเป็นคนเงียบและดูเงอะงะ แต่มีพฤติกรรมต่อต้านสังคมในโรงเรียน อาจจะเพราะการเลี้ยงดู พ่อของเขา อันเจโล เป็นคนใจดี แต่แม่ แอน นั้นตรงกันข้าม เธอเข้มงวดมาก ใช้ศาสนาข่มขู่ลูกๆให้เชื่อฟัง แอนควบคุมทุกอย่าง ห้ามจอห์นและพี่น้องเจอเพื่อนหลังเลิกเรียน ห้ามคบแฟนตอนเป็นวัยรุ่น และมีพฤติกรรมแปลกๆกับลูกๆ จนถึงช่วงเวลาที่พวกเขาเข้าสู่วัยรุ่น วัยเด็กที่ผิดปกติของจอห์นสะท้อนพฤติกรรมก้าวร้าวของแม่ และมันตามมาถึงวัยที่เขาเป็นผู้ใหญ่ เขาย้ายออกจากบ้านตอนที่เขาเป็นวัยรุ่นปลายๆ พยายามสร้างอาชีพ แต่ก็ล้มเหลวทุกครั้ง เขาลองเป็นหมอนวดแต่ลาออกก่อนที่จะจบหลักสูตร อยากเป็นตำรวจแต่ก็สอบตกถึงสี่ครั้ง สุดท้ายก็จบที่งานทาสีบ้าน ซึ่งทำให้เขาได้เจอกับผู้หญิงหลายคน แม้จะดูเป็นคนแปลกและอาจจะอันตราย แต่ตอนนั้นเขายังไม่เคยมีคดีหรือว่าถูกจับอะไร ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อเขาเจออีเลนและแจ็ค ที่ตลาดเขาดูสงบ แต่ที่บ้านเขาดูเหมือนไม่ค่อยสบายใจ เขารีบไล่ทั้งคู่ออกจากบ้าน เหมือนมีอะไรเร่งด่วน เขาบอกว่าย้ายมาอยู่แอริโซนาได้หกเดือน แต่บ้านเต็มไปด้วยขยะและก็กล่อง อีเลนสังเกตเห็นกระป๋องสีเกลื่อนสวน และรถบรรทุกเช่าที่ดูแปลกๆ ถ้าย้ายมาแค่หกเดือน ทำไมยังมีรถบรรทุก อีเลนจดป้ายทะเบียนรถ ซึ่งเป็นป้ายแคลิฟอร์เนีย และไม่ได้ถูกจดทะเบียนในแอริโซนา เขาคิดว่ารถอาจจะถูกขโมย เธอจึงตัดสินใจแจ้งตำรวจ ตำรวจตรวจทะเบียนพบว่ารถถูกแจ้งหายในหกเดือนก่อน และด้วยหมายค้น ตำรวจไปตรวจบ้านจอห์น และก็พบสายไฟวิ่งจากรถบรรทุกเข้าไปในบ้าน เมื่อตัดกุญแจรถเข้าไป ก็พบกล่องและถุงพลาสติกเต็มไปหมด และตู้แช่แข็งที่ยังคงเสียบไฟอยู่ ตำรวจคิดว่าตู้แช่นั้นน่าจะมียาเสพติด เลยเรียกทีมยาเสพติดมา แต่เมื่อเปิดตู้แช่ พวกเขาก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นมือมนุษย์โผล่ออกมาจากถุงพลาสติก ตำรวจยกถุงด้านบนออก ทันใดนั้นก็ได้เผยร่างของหญิงสาวที่ถูกแช่แข็งอยู่ในท่าขดตัว มือของเธอนั้นถูกมัดด้วยกุญแจมือ ใบหน้าถูกปิดด้วยเทปจากตาลงไปถึงปาก ร่างเปลือยเปล่า กะโหลกแตกเป็นเสี่ยงๆ ตำรวจปิดตู้แช่เพื่อรักษาสภาพศพไว้ จอห์นถูกจับในทันที แต่เขายังดูเรียบเฉย เขาพูดแค่เพียงว่าขอทนายความเท่านั้น ร่างกายถูกตรวจโดยนิติเวช ใช้ไดร์เป่าผมละลายบางส่วนเพื่อตรวจหาลายนิ้วมือ และก็พบว่าตรงกับใบขับขี่ของเดนิส ฮูเบอร์ ตำรวจค้นบ้านจอห์นที่เต็มไปด้วยขยะ พบของใช้ของเดนิสในกล่องที่เขียนว่าคริสต์มาส เช่นรองเท้า กระเป๋า เครื่องสำอาง และกุญแจ รวมถึงชุดที่เธอใส่คืนนั้นซึ่งขาดด้านข้าง ในกล่องอื่นพบเทปที่ตรงกัน ผ้าสกปรกและเปื้อนเลือด เสื้อผ้าผู้ชาย เครื่องมือถอนตะปูและค้อนที่เปื้อนเลือด ซึ่ง ดี เอ็น เอ ยืนยันว่าเป็นของเดนิส จอห์นไม่เคยบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเดนิส แต่จากสภาพรถ ร่างกาย และหลักฐานต่างๆในบ้าน ทำให้เห็นภาพเหตุการณ์ที่ชัดเจน รองเท้าของเดนิสเสียหายเหมือนว่าถูกลาก อาจจะถูกหลอกให้ออกจากรถ ตำรวจพบชุดตำรวจปลอมสองชุดในบ้าน ซึ่งจอห์นอาจจะใช้หลอกเดนิสเพื่อให้รู้สึกปลอดภัย เขานำเธอไปที่โกดังที่เขาทั้งทำงานและอยู่อาศัย พบคราบเลือดสีน้ำตาลเข้มหลังผนังใหม่ ซึ่งยืนยันว่าเป็นของเดนิส ที่โกดัง จอห์นปิดหน้าด้วยเทปและถุงพลาสติก ทำร้ายร่างกายเธอ และตีหัวเธออย่างน้อย สามสิบ ครั้งด้วยค้อนและเครื่องมือถอนตะปู เขาทิ้งร่างไว้ สาม วัน ก่อนซื้อตู้แช่ในวันที่ หก มิถุนายน ซึ่งตำรวจพบใบเสร็จในบ้าน จอห์นเก็บทุกอย่างไว้ รวมถึงโปสเตอร์คนหายของเดนิส และวิดีโอที่มีคำวิงวอนจากพ่อและแม่ของเธอ ทำให้ตำรวจ วิเคราะห์ และสร้างทฤษฎีที่แม่นยำได้โดยง่าย หลักฐานมากมาย จนทีมทนายของจอห์นไม่โต้แย้งในข้อหาฆาตกรรม แต่โต้แย้งในข้อหาลักพาตัว และลงมือล่วงละเมิดทางเพศ โดยอ้างว่าไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ที่รถ และด้วยการที่ศพนั้นถูกแช่แข็งเป็นเวลานาน อาจจะทำให้ผลการชันสูตรนั้นไม่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แค่ข้ออ้างนั้น มันไม่เพียงพอ สุดท้ายจอห์นถูกตัดสินว่ามีความผิดทั้งสามข้อหา ได้รับโทษประหารชีวิต และยังอยู่ในแดนประหารจนถึงทุกวันนี้ เดนนิสและไอออนได้รับความยุติธรรมบางส่วน แต่การพิจารณาคดีก็สร้างบาดแผลใหม่ให้กับพวกเขา พวกเขาเสียใจมาแล้วหนึ่งครั้ง ตอนที่เดนิสหายตัวไป และตอนพบร่าง พวกเขาต้องเผชิญกับหลักฐานใหม่ และต้องเริ่มเยียวยาหัวใจของกันและกันอีกครั้ง คดีนี้กระทบชุมชนออเรนจ์เคาน์ตี้อย่างหนัก ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเดนิสเป็นเวลากว่า สาม ปี เธอควรจะมีชีวิตที่อยู่ข้างหน้าอีกยาวไกล ในวัย ยี่สิบสาม ปีนั้น มันเป็นช่วงที่พร้อมเริ่มชีวิตผู้ใหญ่ เธอมีความฝันว่าอยากจะไปอังกฤษและสร้างอาชีพที่นั่น แต่ชีวิตนั้นก็ถูกพรากไปโดยเจ้าฆาตกรใจเหี้ยม และนี่คือคดีของเดนิส ฮูเบอร์ คุณผู้ชมฟังจบแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ อย่าลืมพิมพ์พูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วย ทางช่อง Redfile Podcast ไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะในกรณีใดก็ตามนะครับ แอดมินขอนำเสนอในเชิงข่าวและสารคดี เพื่อให้ทราบและเป็นกรณีศึกษา ก่อนจากกันไปก็เหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ อยากดูเรื่องอะไร คอมเมนต์กันไว้เยอะๆนะจ๊ะ